วันนี้ผมก็จะมาถ่ายอะไรเนี่ย ก็แม่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแม่งมันได้เฮียอะไรมาบ้างนะ นะเข้าแล้วกันหน้าเลย โอ้โหแม่งโคตรเกรียนเลยฮะ Garena เขานะ เข้าสู่ระบบ Garena นะส่งเกม กันนะฮะ ฮะนี่นะ แม่งก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงนะ นี่นะ อ่า เหี้ยเนี่ยแม่งโปรสั่นนะโปรสั่นนะ โปรสั่นนะ โอ้โหกูเสียวหลังนะเสียวหลัง โอ้ยผิดแม่งเลยโอ้ยผิดทันไม่ผิดทันไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งโปรมันสั่นยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวพี่สั่นดูนะ ของออนก่อนเถอะ เออดูครับสั่นกี่รอบวะเนี่ย ดูสั่นในเวลาแค่เนี่ย โปรอันเนี้ยนะอันนี้แหละนะ ผมก็ไม่ได้ไปเกรียนใครนะมาดูเฉยๆนะ ก็แม่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะแม่งใช้เหี้ยอะไรไม่เป็นประโยชน์เหี้ยเลยนะ โอ้โหโคตรรำคาญเลยนะ เดี๋ยวอ่านนะครับเดี๋ยวสั่นบ้างครับ อ่าก็จบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะสวัสดีครับ